เอาละครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงค์ eFootball สองพันยี่สิบสอง Mobile กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ Division สอง นะครับ Comeback ครับ Comeback เพิ่ง re-rank เนาะ ก็จะมาเจอกับ Division หนึ่ง ครับ แรงค์ หนึ่งพันหกสิบห้า นะครับ หู อย่างเอาว่ะ เฮ้ย ท็อป หนึ่งพันหกสิบห้า ว่ะ แรงค์โคตรสูงอ่ะ ของเรามาในระบบ สี่สามสาม นั่นเองนะครับ ของเขามาในระบบ สี่สี่สอง นะครับ หรือว่าที่มันเขียนไว้ก็คือ สี่สองสองสอง นะครับผม กองหลังเป็นกุนเด้คู่กับคูลิบารี่นะครับ นี่ของเราก็เป็นยังไงล่ะครับ สี่สามสาม นะ รู้สึกว่าการต่อบอลอ่ะผมโคตรชอบนะ สี่สามสาม อ่ะ มันต่อ มันต่อได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ สนุกดี <laughs> มา ก็มา
Grand scheme of things may not have too much riding on it, but
เริ่ม เกมกัน นะครับ โค้ชของ เราก็จะเป็น
it is equally clear and very visible that there is
เจเกนคอปนะ ครับ เคาน์เตอร์ quick counter ของเขาจะเป็น
much pride around it.
อะไรนะ
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
ทัส อะไรนะ <laughs> ของแอนมาดริดอ่ะ เออนั่นแหละ
It is the perfect soundtrack.
มา ของเขาใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไร แ ผนตั้งรับปะ
Certainly this is a very, very impressive venue.
อะไรอะ
Quite a sight to behold.
long ball ป่ะหรือ เอ๊ะ ไม่รู้นะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมก็ลืมแล้ว เลิก เล่นไปนานแล้ว
Just joining us, we are already underway.
<laughs> มา ดูในเกมกันดีกว่า เนย์ม่า
Oh, now here's an interesting matchup.
จ่ายมากองเต้ นวดนะครับ นวดครับ เราสายต่อบอลนะครับ ใส่บิวอัพ
Busquets.
นี่ เป็นไงล่ะ โคตรสตอครับ <laughs> ก็คือสายต่อบอลนะครับ
Final ball not quite right.
เออ ต่อไปต่อมาก็เรียบร้อยครับเสียบอล
His teammates are irritated at that.
เอ้า อเล็กซานเดอร์ อาร์โนยังได้นะครับ ใจเย็น วีเอล่า
Yeah.
จะมาที่กองเต้
And it's Conte.
มา ลูกนี้โรเบอร์สันเติม ดูตัวว่าง
Robertson.
เนย์ม่า
Here's Neymar.
พลิกแทงมาลูกนี้ กองเต้ยกขึ้นมา
Kante is onto this.
เบนเซม่ามง โอ้โห ไม่มีน้ำหนักนะครับ
Oh, fine stop from the keeper.
เบนเซม่านะครับ ลูกมงค่อน
The keeper really dug out his defence then.
ข้างใช้ได้นะครับเบนเซม่า
A magnificent effort.
กลับมาที่เวล่า นวดครับ นวดยับยับ
And here's Kante.
กองเต้ แทงมาลูกนี้ เอ้ย เอา ได้เปล่า ยกไปอีกรอบหนึ่ง
Oh, that is asking for trouble.
เบนเซม่า โอ้โห ไม่ได้นะครับ เหลี่ยมไม่ดีนะครับ เป็นจังหวะสวนของเขาแล้วนะครับ
Played it long.
ได้เปล่า เอ้ย เอ็มบัปเป้นะครับ เก็บบอลไว้ไม่ได้ครับ เป็นลูกทุ่มของฝั่งเรานั่นเองนะครับ เซลติกนะครับ <laughs> ชุดมันสวยดีนะทุกคน ผมก็เลยเอามาใช้นะ ชุดในชีวิตจริงเซลติกอะโคตรสวย แต่ในนี้สีมันดูแบบไม่เข้มนะ สีเขียวมันอะ
Alexander Arnold.
มา อาโนนะครับ นวด นวดไปเรื่อยๆ วิ เอล่า
No goals as yet.
รอนะครับ มา เนม่า มีเติม
Neymar.
แทงมาลูกนี้
Good spot, he's seen the run.
แอนดูโรเบร์ตสันเห็น ยกขึ้นมา โอ้โห ไม่ได้ เอาชิบหายแล้ว กองเต้ fake shot ไปหนึ่งที ยิง โอ้ ติดบล็อก คูลิบารี่ จะ บ้าตาย
Oh, that is really good tenacity.
อย่างสวย กองเต้ fake shot ก็มานะครับ คูลิบารี่มันเอาหัวมงสกัดได้ไงวะ เทนนะครับ เปิดด้วยขวาไปลูกนี้ ฟานไดโอ้โหเรียบร้อยครับ แถบอินเข้าไปเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ เป็น Wanted Channel นะครับ ขึ้นนำก่อน ยังไม่คลายความกดดันนะครับ เพราะว่าเจอแรงสูงครับ เราเตรียมตัวโดนยิงได้ทุกเมื่อนะครับ
The lead.
<laughs> จังหวะนี้
No, there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say
อาโน เอ้ ยเขากระชาก ไม่ผ่านนะครับ หลุยส์ ดิอาร์ต
the job is over.
เขาส่งหลุยส์ ดิอาร์ตมานะ เออ
Busquets.
อาโน ต่อบอลไป ซอนฮึงมิน
Son Heung-min.
เออ เบนเซม่า แทงไม่ได้นะครับ
Here's Benzema.
จังหวะนี้
And here's the chance to counter.
โอ้โห เหลือสองตัวของเรา สาม ตัว
Spread out to the left. Yeah, this kind of bold running will always get
ดิอาร์ต โอ้ย ปาดมาเอาฟานไดอุ้ย เอ็มบัปเป้ชาร์จไม่เข้า ข้ามคานไปโชคดีไป
But nearly is nothing.
เฮ้ย อ้าวทำไมจังหวะอย่างนี้แบบฟานไดมันไม่
Mbappe certainly could have
แย่แย่ เท้าดักบอลวะ
and should have made more of that.
โอ้ เกือบไป เกือบโดนตีเสมอเร็วนะ ฟานได แอนดรูโรเบอร์สัน
Robertson.
จ่ายมา เนม่า ทิ้งกลับมาที่โรเบอร์สัน กองเต้ วน
Conte.
แทงอีก
João Cancelo cuts out the pass.
ไม่ผ่านคัน เซโร่นะครับ จังหวะนี้เกมรับต้องเล่นดีๆ อ้าว ได้เปล่า โอเค เบนเซม่า ซอนฮึงมิน
Son Heung-min.
เออ บูตเกตยกไป ซอนฮึงมิน
Coming off in quick succession here.
แทงมาลูกนี้เบนเซม่า เรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์
It's in!
โคตรมา
And they're at it again!
จังหวะสวนกลับเร็วนะครับ
Double quick time!
เบนเซม่า ว่ะ
Yeah, they've only got themselves to blame.
ยิง
Mistakes in those areas are very punishable.
อย่างสวย อะ เฉียบมุมเลย เฮ้ย เอ้า ฟันไดกิ้งไปแล้ว โรเบร์ตสัน
Celtic
ว่าไง
themselves a two-goal cushion.
ปิด ด้านในครับขอยกมาลูกนี้ เอ้ย โอ้โห โอ้โห จ่อจ่อ
Who's going to be first to this?
เกือบไป
Goes back.
เอาละเกมรับเราลวนแล้วนะครับ จังหวะนี้ เอาบ้าทำไง
Jordi Alba.
ยกขึ้นมาลูกนี้ เอ้ย ดิอาร์ต เคลียร์ เอา เอา จ่ายติดดิอาร์ตอีก ยิง โอ้ โดนง่ายเกิน โอ้โห ดู กดดูท่าดีใจด้วยว่ะ แม่งหมั่นไส้จัด เรา เรายิงเข้าเราไม่ได้กดเลยนะ
Yeah, I think we may have had too many defenders ball watching then because they just lost sight of the field
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเรา เรายิงได้ก่อนนะแม่ง จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าเสียเลยทุกคนแบบ เอา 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 โอ้ยังดี หมดครึ่งแรกก่อน
Half time.
เบนเซม่าจับบอลไม่อยู่เฉย
Football, three goals and just one separating them.
โอ้ หัวจะปวดเมื่อกี้ เสียประตูง่ายเกิน
Pickings certainly have been rich in this first half.
ไปส่งให้เขา เลยนะ
Well, it remains very delicately poised.
ก็เริ่มครึ่งหลังนะครับ
Based on the, the promise we've seen through the first forty-five minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
ไม่ ไม่ รอช้าละ มา วีล่าจ่ายมา คาริมเบนเซม่า
It certainly would be in keeping.
เออ จ่ายไป เบนเซม่า จ่ายทะลุช่องไหม
Celtic
ไม่ทะลุนะครับ
head into the half-time break with a narrow lead,
วีล่าดันขึ้นมาซะ แล้วด้วย
two goals to one.
จังหวะเกมรับของเราครับ
And we're already back underway here.
เอาให้แน่น เอ้ย ชิบหายแล้ว เอ้ย โอ้โห เด้งอะไรตอนนี้ ยิง โอ้โห ยังติดเซฟหน่อยเออ
It's loose and there's a race for the ball.
เค ซ่าว่าไง คาเซโร่ไม่ได้หรอก อ้าว ออกคาเซโร่นะครับ
Play, and it is a goal kick.
เอ้ยให้ตั้งหลักหน่อย <sighs> ได้หายใจหายคอเลยนะ เกมสวนของเขามาทีคือมีได้เสียเลย เกือบไป เวอร์จิลฟันได จ่ายมา โรเบอร์สัน
Robertson.
วน จ่ายไม่ได้ครับ สั้นๆ กองเต้
Celtic applying the press here, a high press.
เนม่า ได้บอล จ่ายมา โรเบอร์สันรอ
Yeah, we see this so often these days, but it does demand an awful lot of work rate and, of course, the discipline, because it has to be with everyone.
จ่ายเข้ามาตรง กลางนะครับ กอง เต้ เอ้ย จ่ายไป ติดดีแคนไลท์ โอ้ ย ชิบหายแล้ว โดน สวน
It can't be with one or two.
ลงมา ลง มา ลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมา ก่อน
If that starts happening here,
ดีอาร์ตนะครับ
it'll just fall away.
ดีอาร์ตมัวแต่เล่นท่าเป็นไงล่ะ โดนวีเอละเอ้าเสียบอลให้กาเบรียลเจซุส
And there are so much of them, but of course, the returns can be terrific.
นี่ไม่ ได้จะ จ่ายติดนะครับ เฮ้ย เออ เกือบไปแล้ว ชิบ หายไป
So what can they make of this?
บุนเกต พลิก เอ้า เฮ้ย แม่งมาดักทางได้ เฉย
Away from him.
อะไรวะ
Gabriel Jesus
โอ้โหดีแคนไลท์
fiddles it through.
เอาคืนมาดิ
Can he get onto this?
ได้เปล่า ปาดมาอีกแล้ว ลูกนี้ว่าไง
Back.
เออ เซฟ ยิงวะ
It's run loose. Who's going to get there?
เอ้ย เอ้ย ชิบหายแล้ว ยิงวะเนี่ย เยซุส โดนนวดยับยับ เกือบไปแล้ว แม่งโดนยิงสองจังหวะติดดีแล้วไม่เข้า โอ้โห
Oh, the contact was as crisp as it comes.
กำลังตึงเลย
The direction was the issue.
เอา เขากดพอนะครับ จังหวะนี้เราต้องเปลี่ยนตัวเต็งๆมานะครับ คิมมิด มา คันเซโลไหม ลุย แทนอาโนนะครับ ผมยังไม่กล้าเปลี่ยนพวก ดีอาร์ต ซาก้านะ มัน <laughs> จังหวะนี้ต้องใช้ชุดตัวใหญ่ครับ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ มา
So, time for changes on both sides, actually.
บิวอัพ ใจเย็นๆ ลูเบนิอาร์ต จ่ายมา เจ้าคันเซโล
Cancelo.
เออ วางไปที่วิล่า เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ แล้วด่าฮาแลนด์ เกือบไปแล้ว
Pass.
เนม่า เออ กองเต้แทงนี่ครับ
And it's Conte.
รอเลยครับ จังหวะนี้โรเบอร์สันคิดอะไรไม่ออก บอกเบนเซมา โอ้
Oh, just needed a better contact.
แม่ง โอ้เฉียดเสาไปนิดเดียว
Well, that was a slick move, and there were several options in the box to, uh, to pick out.
อี คา ริมเบนเซม่า เฮ้ย กองหน้า แชมป์ ยู ซี แอล เอาหน่อย แย่งมงได้เปล่า เฮ้ย เวล่าขายาวกว่า เออ
And it's Neymar.
เนม่ารอนะครับ รอจังหวะนะครับ เขาดักเก่งนะ จ่ายไปมั่วๆเนี่ย เขาดักได้หมดเลยนะ
Face to face with his
เออ
rival.
กลับมา กองเต้
Conte.
จ่ายมา คิมิด ซอนฮึงมินวิ่งเติม ยกข้ามหัวมาสิครับ
Son Heung-min.
ซอนฮึงมินยกมา ลูกนี้
It's Son Heung-min.
เบนเซม่า โอ้ เรียบร้อยครับ สามประตูต่อหนึ่ง วู้ มาดิครับ
Should do it!
เบนเซม่าประสานงานกับซอนฮึงมินนะครับ
Finish line.
เออ เชชูคิมิดยกข้ามหัว โคตรสวย
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
อื้อหือ
A very tasty combination.
สุดว่ะ เออ นำสองประตูค่อยคลายความกดดันขึ้นมานิดนึงนะครับ
Celtic go two up and into a position of real strength.
<laughs> เอ้ยคิมิดชนเข้าไป จังหวะนี้ตัดฟาวอย่างเดียว ไม่สนอะไรทั้งนั้น
That has the feeling of a breath of fresh air, Peter, and now they can fill their lungs and
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอ อ แย่เท้าไป
just blow them away.
เคลียร์ เคลียร์ เออ น้อย
Corner then.
<laughs> น้อยต้องเตะกับหลังเว้ย โอ้โห กดดันเกิน อาจารย์ จังหวะนี้เป็นลูกเปิดมุมของฝั่งตรงข้ามนะครับ ดิอาซมง เอ้ย เอายังติด โอเค
Oh, the ball's
แทงทะลุช่องมาลูกนี้ วีเอร่าได้บอล กาชาโกไม่มีแรงแล้วเว้ย วีเอร่า โดนเบียด โอ้โห คันเซโลเบียดอยู่เลย วีเอร่าผมแรงหมดแล้ว กองเต้ ลงมา เอ้ย เอ้ย เอ้า โอ้ย ยังเสียบอลให้ฮาแลนด์ ชิบหายแล้ว เออ ฟันได้ยังได้เว้ย คันเซโลแทงทะลุช่องมา คิมิดลงมาใหม่ว่าไง
To football's endless list of could-haves and should-haves.
เออ จ่ายมา ซองมิน เอ้ย ทำทาง โอ้ย โอ้โห
And
โอ้ กุนเด้วะ โอ้ ไอห่ากุนเด้ โอ้โห เบียดไว้เฉย คิมิด เฟกช็อต ลูกนี้ ปั่น ไม่ได้ โอ้ กุนเด้ยังโหด เฮ้ย โหดจริง โหดจริง กุนเด้
those efforts
โอ้ จังหวะซอนฮึงมินผมวิ่งทำทางเอาไหลมาชนเฉย เฮ้ย หมดเวลาแล้วจาน <laughs> คาเซโลลงมา เออ มัวแต่คิด มัวแต่คิด คิดช้าไป ลูกพี่ เนม่าได้บอล เออ โอเคครับ จบไปแล้วครับ สำหรับการลงแรงนะครับ <sighs> กดดันอยู่ตั้งนานนะครับ ก็เราก็เอาชนะไปได้นะครับ แรงหนึ่ง หนึ่งพันเท่าไหร่ หนึ่งพันหกสิบห้า นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะ เราก็เอาชนะไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับ อย่างเดือด โคตรมันทุกคน ทีมอะไร ทีมแทรกเตอร์เหรอ <laughs> ไม่รู้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ